สวัสดีครับนายเดย์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับของเครื่อง Infinix Zero 8i แล้วก็ Infinix Note แปด นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เรามาที่ Play Store เราโหลดแอปตัวนี้ก่อนเลยนะครับ พิมพ์ตัวนี้นะครับ ตัวจัดการไฟล์ แล้วมาเลือกตัวนี้นะครับ Mi File Manager ที่มีคำว่า Xiaomi นะครับ ตัวนี้นะครับ กด แล้วก็กดติดตั้ง โอเค ตัวต่อมานะครับ ให้เราโหลดแอป Big Font นะครับ พิมพ์คำว่า Big Font นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับนาเดแนะนำตัวนี้ละกัน ตัวสีน้ำเงิน กดติดตั้งไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ออกมานะครับ ออกมาที่หน้าแรก เราก็จะมี สอง แอปที่เราต้องการจะใช้งานแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะไปโหลดฟอนต์นะครับ ที่เราต้องการจะใช้งานหรือฟอนต์สวยๆนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรามาที่ Google Chrome นะครับ ในช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า font F แล้วก็เลขศูนย์นะครับ แล้วก็ N T กดค้นหา ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ font dot com กดเข้าไปเลย ในนี้ก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ เราก็เลือกฟอนต์ที่เราชอบ หรือที่เราต้องการนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าชอบฟอนต์อันไหน เดี๋ยวนะเดย์จะยกตัวอย่างให้สักอันหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างละกันนะครับ กดเข้าไป ขยายหน่อย เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนมาที่คำว่าดาวน์โหลด ตอนนี้ระบบก็จะโหลดนะครับ แล้วก็โหลดเสร็จแล้ว เราก็กดปิดไปเลย เราทำสามขั้นตอนแล้วนะครับ ก็คือโหลดตัวจัดการไฟล์ โหลด Big Font แล้วก็โหลดฟอนต์นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรามาที่ตัวจัดการไฟล์ กดยอมรับ อนุญาต พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้กดที่ตัวโฟลเดอร์ข้างบนนี้ เสร็จแล้วให้กดที่ สามจุดตรงนี้นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ ให้เราพิมพ์คำว่า Magic Font นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่แนะนำให้พิมพ์เหมือนกันนะครับ Magic Font แบบนี้นะครับ กดตกลง เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่ Magic Font กดที่ สาม ปุ่มอีกครั้งนะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ คราวนี้พิมพ์คำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดตกลง เสร็จแล้วให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด สาม ปุ่มอีกครั้งหนึ่ง กดสร้างโฟลเดอร์ใหม่ พิมพ์คำว่าฟอนต์นะครับ เน้นนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ พิมพ์ให้เหมือนของนาเดเลยนะครับ กดตกลง เสร็จแล้วนะครับเข้ามาที่ฟอนต์ แล้วก็มาที่สามจุดอีกครั้งหนึ่ง สร้างโฟลเดอร์ใหม่ คราวนี้พิมพ์คำว่า th นะครับ กดตกลงเมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับก็จะมีโฟลเดอร์ th นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนขวา มาที่หน้าแรกนะครับมาที่ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นะครับกดแตะทีนึงเบาๆนะครับ แล้วก็กดคำว่าแตกไฟล์ไปยัง ให้เราเลือกนะครับ Magic Font ดาวน์โหลด ฟอนต์ แล้วก็ th แล้วก็กดคำว่าแตกไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดออกได้เลยนะครับ มาที่การตั้งค่า มาที่ธีมและหน้าจอล็อก มาที่แบบอักษรของฉัน กดอนุญาต ตอนนี้ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาก็จะโผล่มาในเครื่องแล้วนะครับแล้วก็กดแตะเพื่อเปลี่ยนได้เลย กดใช้ กดตกลง แล้วก็กดออกมาได้เลยนะครับ ถ้าสังเกตนะครับตอนนี้ฟอนต์ก็จะเป็นตัวที่เล็กมากนะครับถ้าใครดูได้ก็ ก็ดูได้ <laughs> ถ้าใครดูไม่ได้หรือดูไม่ถนัดนะครับแนะนำให้ใช้แอปตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดมานะครับก็คือแอป Big Font กดเข้าไปหน้าแรกก็จะเป็นโฆษณานะครับกดปิด คือมีอะไรขึ้นมาเรากดปิดให้หมดเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะเดจะแนะนำให้ตั้งไว้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าใหญ่ไปก็อาจจะลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะเดี๋ยวครั้งนี้จะตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับกดใช้กดใช่ กด Allow กดอนุญาตนะครับ กดถอยหลังออกมา กดมาที่หน้าโฮมใหม่นะครับแล้วก็กดเข้าแอปใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีโฆษณาอีกแล้ว กดไปที่แอป โฆษณาเยอะนะครับ เราใช้แอปเขาฟรีเนาะ <laughs> อ่าแล้วแต่ชอบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลองดูนะครับว่าใครชอบแบบไหนกดใช่ โฆษณาอีกแล้ว ถ้ามีเครื่องหมายถูกแบบนี้ก็แสดงว่าเราเปลี่ยนฟอนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดออกมาเลยอ่าเห็นไหมมาดูฟอนต์ที่การตั้งค่าก็ได้ นี่ ขนาดกำลังพอดีเลยเห็นไหม ดูใน Facebook นะครับ โอเคถ้าจะเปลี่ยนฟอนต์ก็เหมือนเดิมนะครับให้มาที่การตั้งค่า ธีมและหน้าจอล็อก แบบอักษรของฉันอ่าเราจะใช้ฟอนต์ตัวไหนเราก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับกดใช้กด ตกลง อ่าตอนนี้ฟอนต์ก็เปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวแบบเอียงๆหน่อยๆ เห็นไหม อ่าคราวนี้ใครชอบฟอนต์ไหนก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ อ่ากรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นเหมือนเดิมเป็นปกตินะครับให้มาที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับมาที่ธีมและหน้าจอล็อก แบบอักษรของฉัน ตรงนี้นะครับค่าเริ่มต้น กดใช้ กดตกลง ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ปกติแล้วนะครับที่สำคัญตอนนี้ฟอนต์มันจะใหญ่มากเพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้ามาที่แอป Big Font ต่อนะครับ แล้วก็ อันบนนะครับ รีเซ็ตเป็นขนาดแบบอักษรเริ่มต้นกด โฆษณาอีกแล้วนะครับ อ่ามีเครื่องหมายถูกแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ฟอนต์เราก็เป็นแบบปกตินะครับก็ ลองไปเปลี่ยนเล่นกันดูนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับและยังไม่ได้กดติดตามและเดย์อยากให้ช่วยกันกดติดตามนะครับกดตรงนี้ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ แล้วก็เรียกทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาเดย์ในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ